ยินดีต้อนรับกลับมาทุกคนวันนี้เรามีสิ่งที่พิเศษสุดๆมานำเสนอ รถจี๊ปสายพันธุ์แกร่งที่ผสมผสานดีไซน์สุดโหดเข้ากับความเป็นไทยอย่างแท้จริง ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึง Thairung TR Transformer ปี 2026 ในสีเขียว Hary ที่ดุดันไม่เหมือนใคร และในคลิปนี้เราจะพาไปชมทุกรายละเอียดตั้งแต่ภายนอกสุดเท่ไปจนถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ราคาที่คาดการไว้และวันเปิดตัวที่หลายคนรอคอยเตรียมตัวให้พร้อมเพราะคลิปนี้จะพาคุณลุยแบบถึงใจ ก่อนเริ่มขอขอบคุณผู้ชมทุกคนที่รักการผจญภัย ชอบรถออฟโรดและสนับสนุนยานยนต์ที่สร้างจากฝีมือคนไทย ถ้าคุณคือคนที่ไม่ตามกระแสแต่สร้างเส้นทางของตัวเอง คุณมาถูกที่แล้ว มาเริ่มที่ภายนอกก่อนเลยสิ่งแรกที่สะดุดตามากที่สุดคือ สีเขียว Hary ที่โดดเด่นสะท้อนความกล้าหาญและไม่ธรรมดา มันไม่ใช่สีเขียวทหารแบบทั่วไป หรือเขียวป่าธรรมดาธรรมดาแต่มันคือเฉดที่มีความเงาวาวเล็กน้อย ยิ่งโดนแดดยิ่งสวย ด้านหน้าของ TR Transformer ดูเหมือนยานเกราะที่พร้อมจะลุยศึก ด้วยกระจังหน้าใหญ่ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมและกันชนเสริมความแกร่งมันไม่ใช่รถที่แค่ขับไปทำงานแต่มันคือรถที่ออกแบบมาให้ฝ่าฟันทุกเส้นทาง ซุ้มล้อถูกออกแบบมาอย่างบึกบึนพร้อมยาง all terrain ขนาดใหญ่สำหรับลุยได้ทุกสภาพถนน ความสูงจากพื้นค่อนข้างมากมีแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและบันไดข้างแบบแข็งแรงหลังคามีรางวางสัมภาระและยังมีช่องเปิดบนหลังคาที่บอกเลยว่า พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ด้านท้ายก็ไม่แพ้กันไฟท้ายเลดแนวตั้งพร้อมยางอะไหล่ติดท้ายและประตูท้ายแบบเปิด2ส่วน เปิดกระจกหลังแยกได้ และประตูท้ายสามารถใช้เป็นม้านั่งได้เลย แข็งแรงทนทานทุกส่วนของตัวรถดูพร้อมใช้งานจริงๆ ข้างในห้องโดยสารอาจจะทำให้คุณแปลกใจ เพราะถึงแม้จะเป็นรถลุยแต่ไทยรุงก็ไม่ได้ละเลยความสบายเบาะนั่งหุ้มด้วยผ้าแบบระบายอากาศ มีการเดินด้ายสีเขียวเข้ากับตัวรถ พื้นห้องโดยสารสามารถเช็ดล้างง่าย แถมยังมีมือจับรอบคันเพื่อการทรงตัวระหว่างลุยเส้นทางโหดๆ แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่เช่นความเอียงของตัวรถเข็มทิศและแรงดันลมยางหน้าจอกลางรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมปุ่มควบคุมแบบ Switch Toggle ที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบิน สำหรับขุมพลังใต้ฝากระโปรงคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังประมาณ 200 แรงม้า และแรงบิดประมาณ 500 นิวตันเมตร ซึ่งมากพอสำหรับการปีนเขาลุยโคลนหรือข้ามลำธารได้แบบไม่เกรงกลัว ระบบขับเคลื่อนคาดว่าจะมีโหมด 4WD แบบปรับได้พร้อมเกียร์ทดกำลังและระบบบล็อกเฟืองท้าย ช่วงล่างมีการปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทำให้ทั้งการขับขี่ในเมืองและนอกถนนมีความมั่นคงในแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน การขับบนถนนเรียบอาจไม่ได้เนียนแบบ SUV หรูๆแต่ความรู้สึกในการควบคุมรถคือสิ่งที่วิเศษ คุณจะรู้สึกว่าไม่มีเส้นทางไหนที่คุณไปไม่ได้ และความมั่นใจแบบนี้หาซื้อไม่ได้จากรถทั่วไป ด้านความปลอดภัยคาดว่าจะมาพร้อมระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมเสถียรภาพถุงลมนิรภัยหอไลจุดกล้องมองหลังและระบบเตือนลมยางแม้จะไม่ได้ล้ำเท่าแบรนด์ระดับโลก แต่ถือว่าครบครันสำหรับการใช้งานจริงจัง เรื่องราคาล่ะ แม้ตัวเลขอย่างเป็นทางการยังไม่ออก แต่มีการคาดการณ์ว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ราวๆ 1.4 ถึง 1.6 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึง 1.9 ล้านบาทสำหรับรุ่นเต็มที่มีอุปกรณ์เสริมครบ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ทั้งความสามารถและความเท่แบบไม่เหมือนใคร วันเปิดตัวนั้นน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2025 โดยคาดว่าจะส่งมอบคันแรกในช่วงต้นปี 2026 ถ้าความต้องการสูงอาจเปิดจองล่วงหน้าเร็วๆนี้ และจากกระแสที่ออกมาดูเหมือนว่ารุ่นนี้จะขายดีแน่นอน สิ่งที่ทำให้ TR Transformer โดดเด่นไม่ใช่แค่ตัวเลขสเปคแต่มันคือ จิตวิญญาณ ที่สะท้อนความเป็นไทยอย่างเต็มเปี่ยม ไม่ได้เลียนแบบจี๊ปจากอเมริกาหรือแลนด์ครูเซอร์จากญี่ปุ่นแต่มันคือการสร้างเส้นทางของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่เราควรภูมิใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลุยสุดสัปดาห์ นักผจญภัยเต็มเวลาหรือแค่คนที่รักในรถที่มีตัวตนชัดเจน TR Transformer ปี 2026 สีเขียว Hary คันนี้คือรถที่ควรจับตามอง ขอบคุณทุกคนที่รับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณอยากนำ TR Transformer ไปลุยที่ไหน ป่าหรือภูเขา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยและอย่าหยุดออกสำรวจโลกใบนี้นะครับ